ครับสวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดทุกทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พบพ้อกับ Bai.kpg เช่นเคยเนาะ มื้อนี้ Bai.kpg ก็มีข่าวดีมาบอกทุกคนเนาะ มีข่าวดีจังใด คนถามฟังเบิ่งเนาะว่าเป็นข่าวดีจังใดเนาะ อันนี้ Bai.kpg ก็ตื่นเต้นเนาะเพราะว่ามันเป็นข่าวดีสำหรับ Bai.kpg ที่ รอคอยมานานเนาะทุกคน หลังจาก Bai.kpg รอคอยก็ตั้งแต่นั่นก็จนเติมนะทุกคนก็จะประมาณ สองอาทิตย์นะทุกคนที่ Bai.kpg รอมาเนาะ ก่อนอื่นก็ก่อนที่ทุกคนให้ทุกคนไปเบิ่งว่า ข่าวดีคืออย่างนะทุกคนก็ ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ให้ Bai.kpg เนาะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนเนาะเป็นบ่ว่าจะเป็น ประเทศลาวหรือว่าประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะที่คอยให้กำลังใจ Bai.kpg คอยกด Subscribe จนถึงมาวันนี้เนาะทุกคน ข่าวดีก็คือ อย่างแรกเลยก็คือ Bai.kpg ได้ครบ หนึ่งพัน ผู้ติดตามเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนแล้วก็ สี่พัน ชั่วโมงเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน แล้วก็ข่าวดีไปกว่านั้นก็คือ Bai.kpg ได้รับ PIN จาก YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน PIN มาจากจาก YouTube ก็ มาหอดเมื่อวานนี้เนาะแล้วก็ ทางนั้นก็มาส่งให้ที่โรงงานเมื่อนี้ Bai.kpg ก็เลย
A few moments later.
ได้รับ PIN นั่นเนาะ แทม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 นี่ทุกคน นี่เลยเนาะ เป็นจะได้ทุกคนตอนนี้ Bai.kpg ก็ตื่นเต้นนะตอน Bai.kpg ได้รับ เฮ็ดงานอยู่นะทุกคนแล้วก็เป็นหัวหน้าเอามาให้เนาะทุกคน Bai.kpg ก็โคตรดีใจแบบ ดีใจที่สุดเลยหลังจากที่ Bai.kpg ทาก็อยู่ สมัคร Google AdSense นะก็อยู่ประมาณประมาณวันที่หนึ่งวันที่สอง เสร็จแล้วก็ประมาณ เหลือ ตรวจสอบเนาะทาง YouTube เขาตรวจสอบ ก็อยู่ประมาณวันที่ห้าเนาะเขาเริ่มส่งเนาะ วันที่ห้าแล้วก็มาถึงประมาณวันที่สิบแปดนะทุกคนเมื่อวานนี้เองเนาะ นี่เนาะรับแล้ววันที่สิบแปดเนาะ ก็ ถาบดลเนาะทุกคน ประมาณสองอาทิตย์พอดีเลยสองอาทิตย์ไปเลยเนาะทุกคน บ่ขาดบ่เกินเนาะสำหรับ นี่ก็ถือว่าโชคดีเนาะที่ว่า ได้รับ PIN ไวเนาะทุกคน เมื่อกี้ก็ดีใจแห้งเนาะทุกคน สำหรับผู้ใดที่กำลังเฮ็ด YouTube เนาะหรือว่ากำลังสร้างช่อง YouTube เนาะ และก็ยังบ่มีผู้ติดตามก็ฝาก ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะทุกคนแล้วก็สู้ต่อไปอัพคลิปลงไปเรื่อยๆนะทุกคนเดี๋ยวมันก็ผ่านเองเนาะตอนแรก Bai.kpg ก็คิดว่า บ่คิดบ่ฝันเนาะว่าจะผ่านกฎเนาะพอ Bai.kpg ก็เฮ็ดไปแล้วก็ทำงานไปนำนะทุกคนบ่ค่อยได้มีเวลาลงคลิป คลิปที่ Bai.kpg ได้มีผู้ติดตามหลายก็คือตอนช่วงสงกรานต์นะทุกคน เพราะว่ามันเป็นวันหยุดเทศกาลแล้วก็หยุดหลายมื้อแล้วก็ Bai.kpg ก็ได้มีโอกาสไปถ่ายคลิปนะทุกคน ส่วนตอน Bai.kpg อยู่บ้านก็บ่ค่อยได้มีเวลาไปถ่ายหนึ่งมาตอน Bai.kpg อยู่ลาวเนาะ อยู่บ้าน Bai.kpg ก็ขาดแคลนหลายอย่างเนาะ อย่างเช่นก็อินเทอร์เน็ตนะทุกคน เน็ตอยู่บ้าน Bai.kpg นะมันบ่ค่อยแฮงเนาะเพราะว่า Bai.kpg อยู่บ้านนอก ก็เลยบ่ค่อยได้มีเน็ตมันมีแต่ว่ามันบ่แฮงเนาะทุกคน อัพลงยากก็เลยบ่ค่อยได้เอาลงคลิปตลอดนะทุกคน หลังจากที่ Bai.kpg เปิดช่องนี่ก็อยู่ประมาณสองปีเลยทุกคน ว้าวคือโดนแท้เนาะแต่ก็บ่โดนสำหรับ Bai.kpg เพราะว่า Bai.kpg บ่ได้เฮ็ดแบบบ่ได้เอาลงคลิปจริงจังเนาะทุกคนมันมีบางช่วงที่ Bai.kpg เอาลงเอาลงคลิปทุกวันแล้วก็หลังจากนั้นก็เงียบไป เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันบ่แฮงเนาะทุกคนเน็ตมันบ่แฮงก็เลยแบบท้อแน่หน่อยนึงแล้วก็ Bai.kpg ได้มาเฮ็ดงานอยู่ไทยอีกก็เลยได้อัพลงบางทีช่วงที่อัพลงก็คือช่วงที่วันหยุดนั่นเนาะทุกคน คือนี่ก็สี่วันแล้วเนาะ Bai.kpg บ่ได้อัพลง YouTube เนาะบ่ได้ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้เบิ่งนี่ก็มาอัพอีกวันนี้เป็นดีใจแฮงนะทุกคนแบบโคตรดีใจเลยอ่ะเว้ายาวหลายทุกคนเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันนะทุกคนว่าข้างในมันคืออีหยังที่ Bai.kpg ฮู้แน่ๆก็คือมันเป็นรหัส PIN นั่นเองนะทุกคนรหัส YouTube เนาะรหัส PIN เราก็นี่แล้วเราก็จะทารับเอาเงิน YouTube อย่างเดียวนะทุกคนหลังจากนั้นเราก็เฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆแล้วก็ถ้ารับเอาเงินเนาะหลังจากเราตอบเสร็จแล้วนี่เขามาตัดเนาะไปทุกคนไปเบิ่งตอนเราตัดเลยโอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็ถือมีดตัดเป็นที่เรียบร้อยตัดตามขอบเนี่ยเนาะทุกคนทุกคนเห็นขอบมันบ่นี่ตามลูกศรเลยปึ้งปึ้งปึ้งดีใจเดี๋ยวเราก็มาตัดเลยนี่ตัดตรงนี้เลยแทมแทมแทมเปิดแล้วทุกคนว้าวข้างในก็ประมาณนี้เนาะทุกคนแบบนี้เลยเดี๋ยวปิดนะทุกคนปิดก่อนนี่เนาะข้างในประมาณนี้เลยนะทุกคน
นี่ ไปทุกคน เดี๋ยวเราพาไป พาทุกคนไปเบิ่งไปชมตอนที่เรา กรอกที่อยู่ PIN นั่นเองนะทุกคนกรอกรหัส PIN ว่ากรอกจังใดนะทุกคน ไปลุยกันเลย
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่หน้าจอมือถือเป็นที่เรียบร้อยหลังจากนั้นเราก็เข้าไปใน Google เลยนะทุกคน ปึ๊บจำไปใน Google เลยหลังจากนั้นเราก็ พิมพ์คำว่า AdSense นะทุกคนนี่ทุกคน สำหรับ Bai.kpg ก็ พิมพ์ไปเห็นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว AdSense เนาะ หลังจากนั้นให้ทุกคนเข้าไป ลงชื่อเขาใส่ Google AdSense เลยเนาะ จำเข้าไปปึ๊บ จากนั้นให้ทุกคนป้อนรหัสอีเมลเนาะ เข้ามานั้นเนี่ย ปึ้งเห็นทุกคนเห็นบ่ เห็นแถบที่ สี สีชมพู ระบบได้รับ ชำระเงินเนื่องจากที่อยู่ ทำงานเราก็จิ้มไปเลย จิ้มไปตรงนี้ ปึ้ง นี่เข้ามาหน้านี้เห็นทุกคนว่า นี่ยืนยันตัวตนยืนยันข้อมูลส่วนบุคคลเพื่อเตรียมบัญชีให้พร้อมสำหรับ เงิน แล้วก็ นี่เนาะโปรดป้อน โปรดป้อน PIN ที่เราส่งไป ไปรษณีย์ไปยังที่ที่อยู่ สำหรับการเรียกเก็บเงินนะทุกคน นั่นก็คือรหัส PIN โตที่เรา ได้มาเนาะทุกคนที่เขาส่งมาให้เราเนาะเราก็ สามารถกรอกใส่เลยนะทุกคนหกหลักเนาะทุกคน เขาให้กรอก ผิดไม่เกินสามครั้งเนาะทุกคนสำหรับผู้ใดที่กรอกก็ต้องกรอกดีๆนะทุกคน ไปไปลุยกันเลย กรอกเสร็จแล้ว กดส่งเลย เรียบร้อยยืนยันที่อยู่เรียบร้อย นี่นะทุกคน ยืนยันข้อมูลส่วนบุคคลเตรียมบัญชี ให้พร้อมสำหรับข้อมูลเพิ่มเติม นะทุกคน เดี๋ยว แค่นี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน โอเคนะทุกคนหลังจากเรา กรอกรหัส PIN เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคน แล้วก็กดส่งเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปจีขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะทุกคน แล้วก็สำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง Bai.kpg เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปนะทุกคน ก่อนอื่นก็ Bai.kpg ก็จะพยายามเอาลงคลิปเรื่อยๆนะทุกคนให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมเนาะ เพราะว่า Bai.kpg ก็อาจจะบางมื้อก็อาจจะลงแน่บ่ได้ลงแน่เพราะว่า Bai.kpg ก็ทำงานไปนำเนาะทุกคนเฮ็ดงานไปนำเนาะ ถ้าบ่เฮ็ดก็อาจจะบ่มีเงิน ซื้อเน็ต ซื้อ จ่ายค่าเน็ตหลายๆอย่างเนาะทุกคนก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดงานก่อนนะทุกคน โอเคนะทุกคน Bai.kpg ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมทุกคนไปกดติดตามเลยเด้อ